ฟ้าหลังฝนนะคะ ก็คือทิ้งน้ำท่วมไว้นะคะ ตอน สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไท วันนี้เราอยู่ที่โคกหนองนานะคะ วันนี้ก็จะไปเกือปลา แล้วก็อีพ่อเอาใบอย่างผักผงชูรสนะคะ มาให้น้องปลาพร้อมเลยเบิ่งกันค่ะทุกคน อันนี้ก็คือแบบใดนี่ แบบใหม่ เอาไว้เล่นกระโดดเชือกมาเล่นนะคะ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่กระสังผลค่ะ โอ้ ทุกคนเบิ่งฝนตกแฮง เบิ่งน้ำท่วมอีกแล้วนะคะ ให้อีพ่อหว่านดีกว่า เดี๋ยวอีหล่าจะเป็น โอ้ เพราะอีหล่าย้านเป็นสาวสวยลื่นนะคะ ก็เลยจะให้อีพ่อนั่นดีกว่า เพราะว่าน้ำมันขึ้นหลายนะคะ ว่าเมื่อคืนฝนตกแฮงนะคะทุกคน นี่ค่ะ บรรยากาศโคกหนองนามื้อนี้ก็เป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน มาแวะเกือปลากับเอาผักผงชูรสมาให้น้องปลานะคะทุกคน แล้วก็น้ำท่วมนะคะ ว่าฝนตกหนักมากนะคะ อันนี้ไคแน่ที่น้ำลดลงแน่จักหน่อยนะคะทุกคน ก็นี่ท่วมมาฮอดทีเลยค่ะ ฝนตกคือกันบ่ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะทุกคน มันครึ้มมาอีกละทางพู้น ไปค่ะ เดี๋ยวไปเลาะกันต่อ อันนี้ให้คุณพ่อไปเอาหมากสีดาให้ค่ะทุกคน อยู่จุ่มพู้นนะคะ หน่วยใหญ่แล้ว ได้แล้วหมากสีดา เดี๋ยวไปเก็บเอาอันนั้นกันค่ะทุกคน แดดแฮงตอนนี้ ก็คือปลูกนี้ปลูกหมากถั่ว ถ้าเกิดน้องใหญ่แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งนะทุกคน เบิ่งกล้วยมันอันนั้นเนาะ เพราะมันหัก
ต้นน้อยๆ นึง กล้วยหอม
ล้มก็เลยเดี๋ยวปาดน้องเอาไปไว้เลยค่ะ เรียบร้อย
ตัดต้นมันลงด้วยเด้อพ่อเด้อ
สอง ของเขา
ก็ไปเนาะ พาบอกเข้าค่ะทุกคน เมื่อยปะ โคกเขา ค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ กะได้มาโกยนะคะ สองเคอนะคะ แล้วก็ไปเกือปลามาเนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ โคกหนองนาเฮานะคะ มื้อนี้พาทุกคนมาเบิ่งมาชมวิว มาเบิ่งปลาเฮาก็ใหญ่แล้วนะคะ บ่มีตัวตุยละนะคะ รอบนี้ ฟ้าหลังฝนนะคะ ก็คือทิ้งน้ำท่วมไว้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวถ้าน้ำสิลดอยู่ดอกนะคะ คลองตรงสวนยางก็ท่วมนะคะ ก็เลยโอ้ หนักอยู่นะคะ ปีนี้ฝนพายุดีขนาดนั้น เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวค่ะทุกคน เดี๋ยวเอามาโกยไปไว้ก่อน สำหรับอีหล่าก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะคะทุกคน บ๊ายบาย